แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกือบคาบ้าน 4 นัดติด โอ้ยไบโพล่าจะแดก โอ้โห เป็นเกมที่แบบปรับอารมณ์ไม่ทันนะครับ 80 นาทีที่เต็มไปด้วยความหงุดหงิด และ 10 นาทีที่เต็มไปด้วยความสุขแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แต่คำถามคือเราไม่ควรจะต้องมากดดันและเครียดถึง 80 นาทีกับการเจอบ๊วยของตารางที่มีแค่ 6 คะแนนจาก 20 นัดไหมวะ อ่ะ วันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไปทีละเรื่องทีละเรื่องนะ ก่อนอื่นใครมาดูคลิปแล้วชอบนะครับ กดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มของภามอยากคุยเลยนะ Facebook Fanpage TikTok YouTube ชื่อเดียวกันทั้งหมดนะครับ และหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีขนมเครื่องดื่มหรือว่า อาหารอะไรก็ตามอยากให้ช่วยโปรโมทก็ มาเป็นสปอนเซอร์ช่องได้นะแม่งติดติดขัดขัดแล้วตี 5แล้ว แทบจะอยากกรี๊ดครับ ถ้าไม่เกรงใจ พ่อแม่นี่คืออยากจะกรี๊ดมากๆ มันไม่ควรจะต้องเหนื่อยขนาดนี้นะครับ กับการเจอทีมบ๊วยของตาราง คือเราไม่ได้ว่าดูถูกเซานะ แต่ถ้าเขาดีจริงเขา ไม่อยู่อันดับที่ 20 แล้วมีแค่ 6 แต้มจาก 20 นัดอะ10 นาทีสุดท้ายนี่คือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงอยู่ท้ายตาราง พวกเขาจะทำได้ดีมากๆครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ อันนี้ผมขอพูดภาพรวมก่อนนะ นัดแรกที่เจอโอลด์แทรฟฟอร์ดก็แบบนี้ครับเซาท์แฮมป์ตันเล่นดีมากก่อนที่จะโดนตี ดอนก่อนโดนยิงอ่ะ ก่อนที่พวก 30 นาทีแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเซาท์แฮมป์ตันแม่งเล่นดีกว่าได้จุดโทษก่อนและยิงไม่เข้า แต่พอแมนยูยิงได้เท่านั้นแหละเซาท์แฮมป์ตันก็โดน 2 ลูกแบบติดๆ วันนี้เหมือนกันเลยครับ แมนยูแม่งเล่นอย่างเหี้ย9 80 นาทีอ่ะ เล่นไม่ได้เรื่องเลยโอกาสถึงแค่ตรงนั้นเนี่ยเข้ากรอบแค่ 3 ครั้งนะครับ ยิงไปยี่เกือบแบบ 15-16 ครั้งเข้ากรอบแค่ 3 ครั้ง และการเข้ากรอบ 3 ครั้งของแมนยูแม่งแทบไม่ได้ลุ้นเลย แต่พอแมนยูได้ประตูเท่านั้นแหละเซาท์แฮมป์ตันแม่งก็รวน นี่คือเหตุผลที่พวกเขาเนี่ยอยู่ท้ายตารางไง และลูก 3 เนี่ยคือแม่งแทบไม่ต่างอะไรจากเกมกับเชลซีเลย ประตูเล่นกับกองหลังแล้วก็พลาดแล้วก็เสียประตู เนี่ยคุณเจอทีมอย่างเงี้ยแต่คุณต้องเหนื่อย แม่ง เหนื่อยมากนะครับ แล้ววันนี้ผมขออนุญาตตำหนิอาโมริมอยู่หนึ่งเรื่องนะ ก่อนจะไปถึงเรื่องที่ชมนะครับ ขอตำหนิว่าโยโรโดนเผาทั้งเกม โดนเผาขนาดนั้นผมไม่เชื่อว่า แม็กควายมันจะมีแรงพอที่จะเล่นได้แค่ 10 นาทีสุดท้ายอ่ะผมไม่เชื่อ คือโยโรไม่ควรจะอยู่ในสนามเกิน 60 นาทีด้วยซ้ำครับ ครึ่งแรกจังหวะแค่นาที 12 ก็โดนเผาแล้ว เปิดครึ่งหลังมาแม่งก็โดนเผา คือแบบ อาโมริมปล่อยให้โยโรอยู่จนแบบนาที 80 กว่าได้ไง อันนี้ผมไม่เข้าใจ โอเค แต่การแก้เกมเราก็ต้องให้ครับ ฮอยลุนผมก็เชื่อว่าไม่ควรได้มีเวลาอยู่ในสนามมากขนาดนั้น แต่โอเค 45 นาทีควรเปลี่ยนฮอยลุน แต่ก็เปลี่ยนมาในนาที 53 โจชัวลงมาครึ่งหลังเนี่ยมีมิติมากขึ้นเยอะ อาจจะมีเลี้ยงผ่านไปแล้วช้าบ้างอะไรบ้าง แต่อย่างน้อยโจชัวมันดึงตัวประกบได้ใจบอลได้ พักบอลได้ แม่งฮอยลุนแทบไม่มีประโยชน์เหี้ยอะไรเลยในเกมครึ่งแรก โอ้โห มีอะไรที่อยากพูดเยอะมากเดี๋ยวไปพูดต่อในไลฟ์นะครับ ในคลิปตรงเนี้ย ผมขอประมาณนี้แล้วกัน โอ้ อะ สถิติในเกมครับแมนยูไนเต็ดครองบอล ทั้งเกมนะ 59-41 ครับ โอกาสยิง 29-13 ครึ่งหลังแมนยูยิงได้ มากกว่าครึ่งแรก 13 ครั้งและตรงกรอบไปถึง 8 ครั้งนะครับ ส่วน เซาแธมป์ตันยิงในครึ่งหลังมากขึ้นได้เพิ่มขึ้นได้ 5 ครั้งและไม่ตรงกรอบเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่ที่แน่ๆ คุณลองคิดดูดิเซาแธมป์ตันอะ ทั้งฤดูกาลได้ ประตูจากลูกเตะมุมไม่มีเลยแม้แต่ลูกเดียวกันแล้วมาได้ นัดเนี้ย อ่ะแต่สุดท้ายนะครับ Man of the Match วันนี้ก็คงต้องเป็นอามาด เดียโลเนาะถ้าสมมุติมัน 1-1 หรือ 2-1 นี่เผลอๆผมให้โอนาน่านะครับถ้าไม่มีโอนาน่าในครึ่งแรกแล้วโดนมากกว่า 1 ประตูเนี่ยผมว่าแมนยูไนเต็ดกลับมายากมากกับสภาพทีมในวันนี้ ก็ ไม่รู้จะดีใจหรือจะหงุดหงิดหรือจะบ่นหรือจะอะไรดีแม่งเอ้ยทำไมกูต้องเหนื่อยกับบ๊วยขนาดนี้วะ อ่ะ มีความสุขแล้วกันนะครับสุดท้ายเรากลับมาชนะได้ ขยับตัวเองจากอันดับ15ขึ้นมาอยู่อันดับที่12ของตารางเรียบร้อยนะครับก็ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามช่องให้ด้วย